จ้า พบพ้อกันกับยายแสงอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก ทุกคู่ทุกคนของยายแสงเด้อค่ะ โอ้ย มื้อนี้บ้านยายแสงฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกแบบแฮงมากเลยค่ะ ได้ยินบ่ค่ะ เสียงดังมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก็อยากมาเว้าเรื่องดีๆให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักของยายแสงทุกผู้ทุกคนฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็น้องก้อยชาลินีเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้กล่าวถึงกับหลวงปู่ศิลาค่ะ โอ้โห หลวงปู่ศิลานี่ไม่ธรรมดานะคะ สุดยอดอีหลีค่ะ บารมีของหลวงปู่ศิลาที่ได้ เอ่อ เห็นและได้กราบไหว้นะคะ ท่าน เอ่อ บารมีสุดยอดอีหลีค่ะ ศักดิ์สิทธิ์คักๆค่ะ สำหรับน้องก้อยชาลินีของเฮาก็ได้กล่าวถึงประมาณว่า เพราะว่าเนาะช่วงก่อนหน้านี้เนาะ น้องก้อยชาลินีของเฮาก็ได้ทำสร้อยข้อมือหล่นหายนะคะ ในขณะที่ทำการแสดงอยู่ค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าหลุดตอนใดหล่นตอนใดนะคะ ก็ได้ลงโพสต์ประกาศ ประกาศตามหาค่ะ ประกาศตามหาเพื่อ อ่า ผู้ใดที่เก็บได้ก็ให้เอามาคืนประมาณนี้ค่ะ อ่า แต่ที่นี่เนาะ ก็คือมันยังบ่ได้คืนง่ายเนาะ น้องก้อยเพิ่นก็เลยอธิษฐานหรือบนบาน ถึงพูดถึงกับ อ่า ได้กล่าวขอพรจากหลวงปู่ศิลานะคะ อ่า หลวงปู่ศิลา น้องก้อยก็ได้กล่าวขอพรหรือไอ้หยังไปกับหลวงปู่ศิลาของเฮาเนาะ อ่า บารมีหลวงปู่ศิลาของเฮาไปเนาะ หลังทำ อ่า ระหว่าง เอ่อ ที่ว่าน้องก้อยเพิ่นก็ได้ขอ ขอพร ขอพรหลวงปู่ศิลาไปเพียงแค่คืนเดียวค่ะ คืนเดียว คืนเดียวก็ได้กลับมาแบบมหัศจรรย์มากค่ะ นี่น่ะ ที่ว่าเป็นเรื่องงมงายมันก็บ่แม่นค่ะ มันเป็นสิ่งที่ เอ่อ แบบมหัศจรรย์อีหลีค่ะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ มัน มันบ่ได้ว่าพวกเรางมงายหรืออิหยังนะคะ เพื่อ เพราะว่าบารมีของหลวงปู่นี่สุดยอดอีหลีค่ะ บ่ว่าไผไปอธิษฐานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ ท่านมีแต่เมตตา ท่านมีแต่ช่วยเหลือ ท่านมีแต่ให้และเกื้อกูล บ่เห็นบ่ค่ะ ท่านโปรยเงินโปรยทานเนาะค่ะ ให้สำหรับลูกๆเต้าๆลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนก็ได้ไป อ่า เก็บเอานะคะ ท่านแจกค่ะ แจกอย่างเดียวค่ะ สมกับที่ท่าน เอ่อเป็นเกจิดังอีหลีค่ะ สมกับบารมีจริงๆหลวงปู่ศิลาเนี่ยค่ะ สุดยอดมากๆเนาะอย่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะอ่าเพราะว่าหลวงปู่ท่านบารมีสูงจริงๆ บารมีหลวงปู่ศิลา ก้อยชาลินีเจอสร้อยข้อมือแล้วหลังทำหล่นระหว่างคอนเสิร์ตเผยขนลุกหลังขอพรได้เพียงคืนเดียว นี่ขอพรได้คืนเดียวเนี่ยเรียกได้ว่าทำเอา แฟนคลับเป็นห่วงกันเลยทีเดียวหลังก้อยหน้า ชาลินีสาวก้อยได้ออกมาโพสต์ตามหาสร้อยข้อมือที่ใส่ไปแสดงคอนเสิร์ตงานผลไม้แยกหนองเสือคาง บริเวณขนส่งตำบลหนองใหญ่จังหวัดชลบุรี และได้ทำสร้อยข้อมือหล่นหายในระหว่างทำการแสดงจึงประกาศลงเฟซบุ๊กตาตาม ตามหาหากได้มีใครพบเห็น สาวก้อยเผยว่า คืนวาน คืนวานกุ้มใจ กุ้มใจอยากได้สร้อยเส้นนั้นคืน จึงได้ขอ พรหลวงปู่ศิลาที่นับถือซึ่งตนได้บนไว้ว่าหากเจอสร้อยข้อมือ ตนจะถวายเงินจำนวน สามพัน บาท ซึ่งเข้าวัน รุ่งขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้น ก็มีพลเมืองดีโทรมาบอกว่าเก็บสร้อยข้อมือได้ โอ้โห มหัศจรรย์บ่ค่ะแค่คืนเดียวนะคะขอพรหลวงปู่ก็มีคนโทรมาบอกเลยว่าเก็บสร้อยข้อมือได้ทำเอาโอ้ยหลายคนนี่ขนลุกไป ลุไอ้นี่ล้วนรัวๆเลยล่ะค่ะขนลุกสู้ไปรัวๆแน่นอนค่ะสาธุบารมีหลวงปู่ศิลาสร้อยข้อมือทองหนักหนึ่งบาทหนูหายเมื่อวานนี้นี้หนูคิดยัง <coughs> หนูคิดหยังบ่ออก หนูเลยบอกว่า ลองบนกับหลวงปู่ศิลา ตี้ล่ะลองเบิงเพื่อได้คืนว่าซั่นเอ่อหมู่ อ่า หนูเลยตั้งจิตอธิษฐานว่าสาธุหลวงปู่ศิลาหนูทำสร้อยข้อมือทองหายถ้าหนูได้คืนมีคนมาเอาคืนหนูจะทำบุญกับหลวงปู่ สามพัน บาท เพราะหนู ใจไม่ดี ฮ้อน ฮ้อนหนที่ ฮ้อนหน พี่น้องเลยบน บนกับหลวงปู่ เปิดรูปหลวงปู่ในโทรศัพท์ แล้วปาฏิหาริย์ มีจริงค่ะ เมื่อเช้าเจ็ดโมง มีพลเมืองดีทักมาบอกในเฟซว่าพบเจอสร้อยข้อมือ หนูดีใจมากๆ ทั้งร้อง เสียงดังทั้งขนลุก หนูได้สร้อยข้อมือหนูคืนแล้วค่ะ ทุกคนขอบคุณทุกๆการแชร์ที่แชร์โพสต์ให้หนูทุกๆกำลังใจนะคะ โอ้ สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับน้องก้อยชาลินีของเฮานะคะ นี่ล่ะคนเฮาเนาะ คือสิ่งของ มันก็ กว่าจะหามาได้ มันก็บ่ได้หามาได้ง่ายๆเนาะค่ะ มันก็ต้องย่อมเสียดาย มันก็ต้องย่อมเสียดายค่ะ แต่ก็นี่ล่ะ ความที่เพิ่น เคารพและศรัทธาในหลวงปู่ศิลา อ่า เพิ่นก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงปู่ขอพรหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ก็มีจิตที่เมตตาเปี่ยมล้นจริงๆ จะว่าเป็นเหตุบังเอิญมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นสิ่งที่ จริง มันมีอยู่จริงค่ะ อ่า มันมีอยู่จริง ถ้าไม่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ หลวงปู่ขนาดท่านม้าสีคิ้วเนาะค่ะ ท่านยกแค่นิ้วสามนิ้ว อ่า ลูกศิษย์ลูกหาหลายคู่หลายคนก็ได้ไปทั่วหน้าเด้อค่ะ สำหรับ สามศูนย์ศูนย์สาม งวดที่ผ่านมานะคะ นี่ เป็นอะไรที่ มหัศจรรย์มากๆ ท่านมีเมตตาต่อ เอ่อ ต่อลูกต่อหลานสุขุสุคนนะคะ แล้วก็เมื่อวันนี้ก็มาขอแสดงความดีใจกับน้องก้อยชาลินีนะคะ ที่ได้สร้อยข้อมือคืน ดังใจหวัง อ่า สาธุกับบุญที่น้องก้อยจะไปทำร่วมกับหลวงปู่ ก็ขอสาธุด้วยนะจ๊ะ อ่า มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังสำนีมื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ